เที่ยวรัสเซียตอนที่ 4 ในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ครั้งนี้เราจะไปเยี่ยมชมพระราชวังฤดูหนาว หรือพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิทาจโบสถ์แห่งหยดเลือด และมหาวิหารคาซาน ต่อจากตอนที่แล้วที่เรานั่งเครื่องบินจากกรุงมอสโกมาลงที่นครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก และก็ได้เยี่ยมชมอาสนวิหารนักบุญเซนต์ไอแซคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้เราจะมาในย่านของ Palace Square ซึ่งจะเห็นสัญลักษณ์โดดเด่นนั่นก็คือเสาหินอเล็กซานเดอร์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงชัยชนะในสงครามที่มีต่อนโปเลียนในปี 1812 เสาหินแห่งนี้ก็มีความอลังการแล้ว แต่เพื่อเสริมความอลังการเพิ่มขึ้น เขาจึงมีการสร้างกลุ่มอาคารของกระทรวงกลาโหมขึ้นในฝั่งตรงข้าม เรียกว่าอาคารเสนาธิการทหาร ซึ่งมีรูปทรงโค้ง ทอดยาวตกแต่งด้วยรถม้าและรูปปั้นนักรบผู้กล้าแห่งจักรวรรดิรัสเซีย ฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งของ Palace Square นั่นก็คือพระราชวังฤดูหนาว หรือที่เดียวกับพิพิธภัณฑ์เฮอร์มิทาจซึ่งเคยเป็นอดีตพระราชวังหลวงของราชวงศ์โรมานอฟระหว่างปี 1732 ถึง 1917 ตั้งอยู่ระหว่างท่าเรือกับ Palace Square ภายนอกของพระราชวังก็ใช้โทนสีเขียวและขาว ด้วยสถาปัตยกรรมบาร็อก ซึ่งมีความยิ่งใหญ่หรูหราและอลังการ ที่นี่ก็สร้างขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 1 ที่พระองค์ทรงชนะสงครามเหนือนโปเลียนของฝรั่งเศส ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการเก็บรวบรวมผลงานไว้ถึงกว่า 2 ล้านชิ้น ถ้าหากเราจะใช้เวลาเยี่ยมชมสิ่งของทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะใช้เวลานานถึง 15 ปี จึงได้รับการบันทึกลงในกินเนสบุ๊กว่าเป็นหอศิลป์ที่มีงานสะสมชิ้นมากที่สุดในโลก และถือเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่สวยงามที่สุด เก่าแก่ที่สุด และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อเราออกจากพระราชวังด้านหลังก็จะติดกับแม่น้ำเนวา เดี๋ยวเราจะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะผ่านแม่น้ำโมยก้า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแม่น้ำที่นักท่องเที่ยวนิยมที่จะมาล่องเรือกันในแม่น้ำแห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลัดเลาะตามตอกซอดซอยไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเดินทางไปยังโบสถ์แห่งหยดเลือด แล้วก็จะเดินผ่านสะพานอิตาเลียน
เดี๋ยวเคสจะไปเที่ยวที่โบสถ์หยดเลือดที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ
โบสถ์หยดเลือดสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สองที่ถูกลอบปลงพระชนม์เนื่องจากการประกาศเลิกทาส แต่ประชาชนกลับมองว่าการกระทำของพระองค์ทำให้ประชาชนยากลำบากมากขึ้น จึงมีกลุ่มต่อต้านทำการปาระเบิดใส่รถม้าพระที่นั่งตอนที่พระองค์เสด็จผ่านบริเวณนี้ ภายหลังจึงมีการสร้างโบสถ์แห่งนี้ครอบพื้นที่บริเวณนี้เอาไว้ โดยใช้ระยะเวลาในการสร้างนานกว่า 24 ปีจึงแล้วเสร็จ มหาวิหารคาซาน เป็นหนึ่งในมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระแม่มารีแห่งคาซาน ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะสูงสุดในศาสนาคริสต์นิกายรัสเซียออร์โธดอกซ์ ด้านหน้าของ มหาวิหารแห่งนี้ก็มีสวนสาธารณะคาซานสกายา square ซึ่งมีน้ำพุขนาดใหญ่ให้ประชาชนชาวนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้มาพักผ่อนหย่อนใจกัน มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปีเตอร์มหาราช เริ่มสร้างในปี 1710 และใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 25 ปี มหาวิหารแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก โดดเด่นด้วยเสาหินโรมัน 96 ต้น และโดมขนาดใหญ่สูง 90 เมตร ภายในมหาวิหารตกแต่งอย่างสวยงามด้วยหินอ่อน ปูนปั้น และภาพโมเสก มหาวิหารแห่งนี้ยังเป็นที่เก็บไอคอนของพระแม่มารีแห่งคาซาน ซึ่งเชื่อว่ามีพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ จากมหาวิหารคาซาน เดี๋ยวเราจะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน เพื่อที่จะนั่งไปที่ปลายถนนเนฟสกี้แห่งนี้ ถนนเนฟสกี้เป็นถนนที่มีความยาวถึง 4.5 กิโลเมตร เริ่มต้นตั้งแต่หน้าพระราชวังฤดูหนาว แล้วก็สิ้นสุดที่สถานีรถไฟมอสโก เมื่อเรา นั่งรถไฟใต้ดินขึ้นมาที่สถานีเรียบร้อยแล้วก็จะพบกับสถานีรถไฟมอสโก ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่สามารถนั่งรถไฟไปยังเมืองต่างๆของประเทศรัสเซียได้ ชื่อสถานีมอสโก แต่ว่าตัวสถานีนี้ตั้งอยู่ในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก หลังจากที่เราเที่ยวชมในย่านสถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินออกมายังถนนใหญ่เพื่อที่จะไปร้านค้าต่างๆ ซึ่งก็มีห้างใหญ่หนึ่งแห่งก็คือห้างแกลเลอเรีย ที่มีร้านค้าทันสมัยมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน นครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ริมอ่าวฟินแลนด์ เราพลาดไม่ได้ที่จะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกริมอ่าวฟินแลนด์กัน ซึ่งเรานั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานีสนามกีฬาของเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งอ่าวฟินแลนด์ เราจะให้ได้เห็นบรรยากาศของสะพานแขวนแล้วก็น้ำทะเลที่แสนสดใส ตึกสูงๆที่เราเห็นอยู่ไกลๆชื่อว่าลักตาเซ็นเตอร์ เป็นตึกสูง 87 ชั้น มีความสูง 462 เมตร ถือเป็นตึกที่สูงมากที่สุดในประเทศรัสเซียและทวีปยุโรป ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกรุงมอสโก แล้วก็แวะมาที่ถนนเนฟสกี้กันอีกครั้ง ถนนนี้ก็เป็นถนนที่เต็มไปด้วยอาคารสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18-20 เต็มไปด้วยร้านค้าที่อยู่อาศัยห้างสรรพสินค้าต่างๆมากมาย รวมถึงร้านอาหารด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรที่จะเดินทางกลับไปที่สนามบินพูโคโวเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินต่อไปยังกรุงมอสโก เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสสาย 39 Express ซึ่งจะนำทุกคนจาก สถานีรถไฟใต้ดินไปยังสนามบินพูโคโว สำหรับขากลับนี้เราก็ใช้บริการของสายการบินโพเบดาซึ่งเป็นสายการบิน low cost ภายในประเทศของรัสเซีย ซึ่งเป็นสายการบินลูกของสายการบินแอโรฟลอตเช่นเดิม ตอนต่อไปเราจะกลับไปที่กรุงมอสโกอีกครั้ง ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อวกาศของประเทศรัสเซีย และไปซื้อตุ๊กตาแม่ลูกดกที่ตลาดอิซิไมโลวา